ao <laughs> oh, ได้ครับนำน่ะเลย <laughs> <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีเวิร์ตสุบสุดยินดีตอนนับขาสู่สองวาวไซพี่น้องมือนีวาวไซเลยเดินทางมา้านกอกหลอนใสน่พี่น้องเนี่มาอะไรกันดีพี่น้องไม่ใหญ่เสียก็เลยมาเห็ดบุญมาบวชยังนี่แหละพี่น้อง กำลังมาหอดมืออื่นเอาออกปลามือนี้เป็นมือวันเสาเอาออกปลาไหลพี่นนอะปกติแล้วสีเอาออกปลาไหลยอยู่นี้ก็มีแต่วันวันขะวันประหาัตวันมีแต่วันประฮัาาดก็วันทีพี่นปปอนอะนอกจากงานก็เอาออกปลาไหลเนาะมันเป็นประเพณนี้พี่นนอะขีดเคาะนี่แหละมีว่าใส่ได้มาหอดที่เพื่อมาก ตากแดดกันนะพี่นอ้องซมมาหอดใช้เวลากี่เพื่อครับประมาณ3ามสี่สิบนาทีนี่แหละกะบ,บอกไกลไปไหน,นที่มากกลางเพินแลดอีดีตอนนี้ความมาหอดน,นี่พี่นอ้องเป็นบ้านเกิดวาส่ายวาส่ายเกิดอยู่นี่แหละพี่นอ้องอยู่นี่แต่ยังหน่อยแต่ยังเป็นใครบพุพพอตรวาส่ายอย่นี้อายุสิบสี่สิบหาปีจังเลยยายนีไปอยู่เมืองปุมพอ นี่พี่น้องเพือนทั้งรังนี่นะเพื่นดีพี่น้องเพกินข่าวเพตรตน้ำกันข่าวเพรดอซงมุงมกินบรรยากาศแคบมังคาเอาหม้อปูคือปุกินกินเขากันพี่น้องเลยมเอาขาวยขาวย

ไม่วชไม่เควชสององค์เลยนี่อยู่นี่คือเนื้อโตขนเลยถ่ายจะพื้นจะพิ่นนี่มันแน่นคือเนื้อไหวเได้ลยด้มาแก่ไปดีไปนะกินกระปาน้ำเย็นไม่กินที่ะนปน้ำนี้ฮานใครทำก่นยังไม่กินน้ำตุ๊กย่านาตุ๊กนะ ม nd. <si suppression> ันเยอะมก็ยอะท่กมุมนี่นะมอเรย้ใหญ่กอยู่บางยืนนะมอเรย์ขายใหญ่มอเลย์ขายหนักมเรยขายนักไม่ใหญ่แบบธรรมดาเนี่บ่ยมี่เป็นมีเป็นตัวตัวตัวเป็นที่บอยมี่แบบแบบเงี้บเลยเงียบ

กินนหลเนาะกเป็นหอ้หลอดยกรางะ้งกินบเป็นหลอดะก้าเาเี่อดกรเป็นยังอ๋อยังไงหลอดบราบราณอยกายสวกเป็นคนอ่าจัด้ะองเลยเฮ้ยวงูบ่ก็นหว xoẹo mà phun linh phai khai ứng linh phai Tao bật bếp đang tao phố, hả? กินเข่าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องตำบักุงทอดไข่แซ่บคากรีบนพี่น้องก็เปิดคาสิโนไปเบิ่งก็ดินไผ่แขกพวกนี้มือนี่มือน้อ,ออกปลาเนี่ยเราพร้อมนเต็มบนพี่น้องเกษตนดินไผ่ทีมงานดินไผ่คาสิโน กินไก่เพื่อนดีเพื่อนกรรมสิล้กละิ่นพี่น้องดูนีเพื่อนดีเพื่อนกรรมกับเบรดินดอกเมืองเวียดไทยเียิมเราองใจาะไทยกินไทยกิปไปเรียบรออ๊ <c oughs>

ວ່าไส่กับสีບึกบ่วนสําหรับคิดนี้ฝากไปจํานีครมันสิงาอขค ơn ไป